ขอตำปูปลาร้าออฟตัสหน่อยครับ
ออฟตัส
ลุงเอครับเพื่อนรักผมเสียผมเปิดประตูบ้านไว้หมาไว้หมาไว้หมาชน
ทุกคนพริกกี่เม็ดคะ1 2 3 4 5นี่นะแค่นี้พอแล้วนะ
ณเดชน์หม่ำเจมจิมาริโอ4 บาทคนนี้ลุงเลือกใครคะ
ณเดชน์
แม่อีสัตว์หน้าอย่างกะนรก ลุงครับไลฟ์นี้ไม่ต้องห่วงเรื่องมาแล้วนะครับไม่มีคนเล่นแล้วเพราะไลฟ์นี้มีม้าลาก่อน
ครับ ทำไมอ่ะ มาลาก่อนคืออะไรวะ
สวัสดีครับป้ารัตนา
มะละกอค่ะมะละกอนี่อะไรอันนี้เป็นมะละกอนะคะไม่ใช่มะลาก่อนนะคะ
ตรีไปรวบแบบนิ่มๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยศที่นั่งคดีเพื่อนทั้งนั้น
30เม็ด กูจัดให้มึงไอ้สัตว์ 30 เม็ด เอานี่ใส่เข้าไปอันนี้10 กว่าแล้วนะ
สนับสนุนโดยส้มตำยายเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์นุชอร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึ้งยืนรอ
30 เม็ด เนี่ยพอตึงยืนรอกูแน่ไอ้เหี้ย30 เม็ด 3 4 5 อีก 10 เอา 30 เม็ดไอ้เหี้ยตาย
กว่าจะได้กินหิวไส้ขาดก่อนกว่าจะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส้มตำป้าเฉยเครื่องหมายสี่โดนอยคอยมา
ไปใส่เอมึงอย่าอยู่เลยไอ้เหี้ยประสาทจะแดกแล้วอย่าอยู่มึงอย่าอยู่เลย
ลุงอะไรคะมะละกอ ทุกวยไรคะลุงเอ
มึงอย่าอยู่เลยเอมึงอย่าอยู่อย่าอยู่เลยมึงไงเออย่าอยู่อย่าอยู่เลยเอมึงไอสัตว์30
ครับบอกรัก
เม็ดอย่าอยู่มึงอะ
ไอเฮียเอ๋ยไลฟ์มาชั่วโมงหนึ่ง
ตายซะไอ้เหี้ยนี่ไงพริก30 เม็ดอุ้ยเริ่มแสบคอแล้วนะนี่30 เม็ดจริงๆนะไอ้เหี้ย30 กว่าด้วยเนี่ย
ลุงเอครับความรักก็เหมือนกบได้แต่อบอบไม่ได้ออเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหิว
ตายกูตายแน่ เมื่อ ความรักก็เหมือนกบนะครับได้โอบไม่ได้อ้อนะครับ
ฝากเอไม่ลงทุนเอกินบุญเก่าเอบารมีผู้ชมเอลืมบุญคุณสุดท้ายเอไม่ลงทุน
ไม่ลงทุนพ่อมึงเถอะไอ้สัตว์มึงดูกูซื้อมาเท่าไหร่เพิ่มอีก 15 เม็ด
ลุงเอครับผมขอทอง ทำไมมีแต่คนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสับแทบตายไอควายนั่นมะม่วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสับ2
ใส่เข้าไป
วันชั้น2 นาที
เอ้ยกูได้หามั่งสับ2 วัน
ลุงเอครับคิดถึงนก
ฉัน2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยกูได้หาให้ได้หัวเราะบ้าง
ลุงไขกระดูกมันวัวครับซอยสากกระเบือเซลเซลเซลแล้วเอามายัดดักเซลเซลเซลหน่อยครับ
ครับ ไม่ซอยไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้เสียวแน่ทั้งเสียวทั้งแสบอะค่ะถ้าซอยตอนนี้อีดอกตายแน่กูวันนี้
ทุกคนครับช่วยมีมารยาทหน่อยอย่าด่าไปเลยครับ
ตายไม่ตายใครคิดว่าตายกดไลค์หน่อยใครไม่กดไลค์กดไลค์หน่อยจะตายไหมวันนี้
ลุงขอตำปูปลาร้าออฟตัสหน่อยครับ
ออฟตัด
ลุงเอครับเพื่อนรักผมเสียผมเปิดประตูบ้านไว้หมาไว้หมาไว้หมาชนรถแล้วรถปลิวครับเพื่อนรักดับในรถ
เฮ้ย เสียใจด้วยนะครับ
โดละ 20 1 นาทีได้30 โดเท่ากับ601 บาทชั่วโมงได้
กูอยากรู้ดิมึง
36,000ไลฟ์ 5 ชั่วโมง
คณิต
180,000 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรมสรรพากรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยอกหยอก
มึงเก่งแบบนี้ไหม คณิตมึงทำเก่งแบบนี้ไหมคณิตมึงเก่งเท่าไหร่
เอเพื่อนดีใจกับกูหน่อยกูสอบติดอนุบาลแล้ว
เฮ้ยมึงต้องสอบด้วยเหรออนุบาลกูต้องทำพิธีให้มึงไหมเนี่ย
ครัวเถื่อนลุงมิกบายเจนุชกินแล้วขีดติดคนดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดียวมาสเตอร์เชฟคนดูอย่ากวนประสาทลุงนะคะสงสัยวันนี้ประจำเดือนแต่มุงก็คุยกับคนดูดีๆคนดูน้อยใจ
น้อยเฮียอะไรอ่ะด่าแต่กูมึงบอกคนดูน้อยใจ
ลุงเอครับรู้ไหมทำไมผมถึงไว้หนวด
ทำไมอ่ะไว้ใจแล้วเจ็บ
เคยไว้หมอยแล้วคัน กูไม่ใช้ เสียเอขาครางชื่อนุกนิกหน่อยค่ะ
นุกนิกนุกนิกกูจะบอกว่าไข่กูวิ่งเหลือ 1,400 นะวันนี้
ทำทรงกินพริกแต่พ่อค่อยมุดอันนี้ก็ไม่เอา
กูอยากคุยมึงกูกำลังจะไปมึงบอกไม่ใช่เลยอ่ะแล้วมึงก็คันอยู่อย่างนั้นแหละไอ้ลูกอีควายใส่แล้ววิ่งอ่ะ
วันนี้ลุงเอน่ารักจังครับผมหวั่นไหวเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากเข้าไปผจญภัยในรูสุดมหัศจรรย์ของลุงเอ
กู มึงมาจ้ามาประชนภัยไอ้เหี้ยมึงจะไม่เจอคอ Skibidi เอาอย่างงี้
โดไป3 รอบ เอเปรี้ยว
11,000 ไลค์ภายใน5 นาทีใส่พริกหมดถุง
งงอะละงงอะละเอ
200หรอ
หมายดอลลาร์เอาไม่เอา
มา ไอสัตว์ใส่พริกให้หมดไม่ต้องเหลืออะไรอีเหี้ยตายซะกู
ลุงเอครับบอกในถาดเอานิ้วลงด้วยครับไม่ไหวละผักชี
ครับ เฮ้ยมึงเลิกชี้ทีเหี้ย
ลุงเอคั่วเนื้อมิดกับนุชใช่ไหมแดกพ่อแม่ตัวเองหรอ
เนี่ยมึงบอกคนดูน้อยใจเนี่ยน้อยใจพ่อมึงด่ากูยังไม่อยู่เลยสัตว์ตายไหมเนี่ยกูถามมึงก่อนตายไหมไอ้เหี้ยตัวเองนะครับ
ลาบหมูฮาลาลไหมคะ
น้องจ๋าไม่มีฮาลานค่ะจังไรนะคะอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับ
หน้าส้มทีนทำส้มตำ
มึงเนี่ยหน้าส้นตีน
เดี๋ยวนี้สัตว์เลื้อยคลานมันวิวัฒนาการมาทำอาหารกินเองได้แล้วหรอครับ
เนี่ยมึงเห็นกูเป็นตัวเหี้ยมาทำอาหารเลยไอสัตว์เนี่ยมึงดูเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย
ลุงเอครับคลุกข้าวให้หมาในปากกินหรอครับ
ขา เนี่ยมึงดูมันทักแต่ละอย่างอะสมองใหม่ใกล้ฉันเลยเนี่ย
ชอบนะคะรักนะคะคิดถึงหนูไหมคะ
คิดถึงจ้า
แต่หนูไม่ได้บอกลุงคะหิ้วขนาดนี้คงมีคนเอาแก่กินคำแรกขึ้นสมองกินคำที่สองขึ้นสวรรค์ คุณเหลือเวลา10 นาทีแล้วครับเซฟคุณต้องเอาสากยัดแล้วครับ
เฮ้ย ฮะ
ผมขอเอาจูดี้ไปถูกระได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับมึงมาดิสัตว์มาถูมา
ควาโอยทำกับข้าวได้เหรอครับอนึกว่ากินแค่หญ้ากับไถนา
ไม่ใช่ครับ น้องมึงดูดิพริก2 ช้อนมีอ่ะไอ้เหี้ยยังตักยังไม่หมดอ่ะมึงไปดู3 ช้อนอ่ะ
ลุงเอครับ
กูตายเลยนะ
เบื่อแล้วส้มตำอยากโดนส้มติ้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
เบื่อแล้วส้มตำอยากกินส้มตีนด้วยไอ้เหี้ย
ลุงเอคีบที่โกนขนน้องชายต้อง
ครับ ไข่กูมิ่ง
แพงชิบหาย
เก็บไว้ให้พ่อมึงใช้แต่เท่านั้นนะให้พ่อมึงใช้นะมีดในครัวอะไรให้ขูดไปเลยบัตรด้วยไอ้เหี้ย
วันนี้วัน อยากขออนุญาตใช้ช่องทางประชาสัมพันธ์ครับพี่น้องชาวพิษณุโลกหน้าเซ็นทรัลมีด่านระวังนะครับ
ได้ครับ มึงมาบอกด่านกันในนี้เลยไอ้เหี้ย
ดูจากการทำอาหารแล้วคำแรกเป็นโรคไตคำต่อไปเป็นอัมมับลุงเอ
อะไรวะเนี่ยมึงคิดจะบอกอะไรกันก็บอกหาผัวหาเมียกูไม่ใช่ Tinder ไอ้เหี้ยหาผัวหาเมียเสร็จไม่พอบอกด่านอีกแล้วถ้าตำรวจนั่งฟังอยู่มันย้ายที่เลยควาย
กินโซตอนโจโจกินซองสามคำก็โจโจโจกินทีแย ซื้อแบบกึ่งสำเร็จรูปมาใส่ละเอามาโชว์คนดู
สภาพกูนั่งไหนดูตอนทำตลอดกึ่งเหี้ยเลยมีที่ไหนลาบหมูกึ่งสำเร็จรูปมึงรั่วเหรอ
คำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียง
กูว่าติดเตียงจริงเนี่ยไอสัตว์ให้น้ำเกลือสัก3 วันเนี่ยทรงเนี้ย
ลุงเอครับผมเพิ่งหัด
ครับ
stream ทำไงให้คนดูเยอะครับ
ด่าคนดูอะให้คนดูด่าสวนไปเลย
ลุงเอครับผมผู้จัดการโยชิเองนะครับอยากติดต่อ
ครับ เฮ้ย
collab ต้องติดต่อที่ไหนครับ
น้องเอาแล้ว เอาแล้ว
ลุงเอครับชวนแคนดี้สาวเวียดนามมากินลาบที่ลุงทำเป็นภาษาเวียดนามหน่อยครับ
ดุงใดดูใดดูดูดู ดูดูดูปั๊บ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 ดูดูดู
กินหนึ่งคำทนายอ่านพินัยกรรมรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนกินใจลอยคนดูใจจะขาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอ
ครับไม่ได้อ่านพินัยกรรมรอนะครับ
ลุงครับโทรศัพท์วางไว้ไกลอีกนิดครับอันตราย ตรงๆกันเลยนะครับไอหมานอนเซาไอเมาไม่สนใครไอเหม็นเปรี้ยวไอเยี่ยวลอทอไอลิงพุงย้วยรักนะคะ
ลิงพุงย้วยอยู่ยังไงคะน้องหนูจ๋าลิงพุงย้วย
ใครปล่อยแม่ไม้ตุรกีมาทำอาหารตรงนี้วะ
ไม่ใช่แม่ไม้ตุรกีค่ะอีสัตว์เอ้ย
เวลาลุงเอจะกินต้องจุดธูปไหมครับ
คือไม่ต้องจุดธูปค่ะอีสัตว์นะแต่กูแดกคอพ่อมึงได้เหมือนกันละค่ะถ้าพูดอย่างเงี้ย
กินลาบอย่างหรูพวกแดกมาม่ารักนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดจนตังหมด
มึงรู้ได้ไงพวกเฮี้ยเนี่ยแดกดีกว่ากูอีก
ลุงเอครับผมถามลุงหน่อยครับลุงเอเป็นเยพันอะไรครับพอดีแม่ผมถามว่าดูเยอะไรอยู่
ครับ ครับ
บอกน่ากินเหมือนเลย
น้องแม่มันถามดูเฮี้ยอะไรอยู่มันบอกมันเลยมาทักถามกูกูเป็นเฮี้ยพันอะไรน้องกูต้องตอบว่าพันอะไรเนี่ย
ลุงเอครับช้างมาแล้วระวังครับแปะแปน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 แปะแปนแปนแปะทับพอเมืองงงตาย
ครับ ไหนอ่ะ เอ้ยช้างมาเดี๋ยวหลบช้างก่อน เอาน้องไอ้เหี้ยกูหลบพ่อกูตายดิเนี่ย
ลุงถามจริงๆนะอร่อยจริงเปล่า
ครับ จริง
เห็นมุงบอกอร่อยแต่เติมเครื่องปรุงไม่พักเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโม ทำไมวันนี้เข้ามาเจอผีปอบนั่งไลฟ์คะ
ไม่ใช่ผีปอบค่ะอีสัตว์ขา
ลุงเองูอะไรเตะบอลได้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบผิดตามิดตายนะติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยงูโนเฟนัลเดสปังตามิดตายมาแล้วครับรายการใหม่ทำอาหารบ้านยายนุชกินปุ๊บมิดตายปั๊บอยากให้ลุงเอตามใจคนดูเปิดโหวตปริมาณเครื่องปรุงให้คนดูโหวตหน่อย
กูจะตาย งูอะไรเตะบอลได้งูบราซิล งูบราซิล น้องกูตายอยู่แล้วอย่างนั้นน่ะแค่กูยังไม่เปิดกูก็พร้อมตายแล้วอีเหี้ยมึงคนดูกูไม่เหมือนชาวบ้านเขาน้องให้กูไปเปิดโหวตกูตายก็ตายเถอะอีสัตว์
ลุงเอครับระวังสรรพากร 2-0แล้วเป็นคุยไรได้แชมป์มากี่สมัยติดแล้วมีปัญญาทำได้ไหมเพิ่งจะเก่งฤดูกาลเดียวเป็ด
น้องมันแค้นไอ้เหี้ยอะไรมาวะ มันเครียดอะไรเนี่ย
คืนนี้ต่อโรม่าซ่าไหมครับ
ทราบไม่ทราบไม่รู้แต่จะแจะไปจับมึงแน่นะคะถึงบ้าน
ลุงเอครับที่บ้านผมเวลาไฟดับจะใช้แบงค์พันมาจุดแทนเทียนครับ
ครับ โอ้โห
โดเนทอวดรวยเริ่ม
โอ้โห เอาแล้วน้อง
เอาล่ะครับจังหวะนี้โรนัลโดเลี้ยงเข้ามาเขตโทษและยิงเข้าประตูไปแล้ว
เฮ้ย
สู
อุ้ยพี่โด
้ ลุงเอครับผมขอเหอะสั่งปากเปล่าระวังปากแตก
ครับ กูไม่ได้เคยสั่งกูยังไม่ได้สั่งเลยอีเหี้ยจะปากแตกแล้วล่ะ
ผมรู้นะว่าคำค้นหาของลุงเอในเกิลล่าสุดคือคำว่า
ว่า
สมองใกล้ฉันใช่ไหม
<laughs>
ครัวลุงเออร่อยยืนหนึ่งป่อเต็กตึงยืนรอค่ะ
ใช่ค่ะปอเต็กตึงยืนรอกูแล้วค่ะไอสัตว์ถ้ากูเป็นอะไรไปโทรหา1169ด้วยนะพลิกขนาดนี้
ลุงเอคอสเพย์เป็นลำไยในทองเนื้อก้าวหรอครับ
ครับ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นลำไยในฟันทองค่ะ
ด้วยความเคารพนะครับทำอาหารเมนูหนึ่งชั่วโมงจะเปิดร้านให้คนนั่งรอหรอครับ
ครับ ไม่ใช่ครับครับ
คุณลุงมุ่งทะลวงรูโบงครับขอชิมคำนึงอ้ามม
ชื่อกู ใช่ไหมมุ่งทะลวงรูบง
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมบอกกูว่าอร่อยแต่กูอยู่โรงพยาบาล ไลฟ์นี้สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราหมาหงอยของแท้ต้องมีเส้นมวยอยู่ในขวด
น้องไอสัตว์
ถ้าลุงเอไปขายส้มตำนะกูว่าถ้ากูเป็นลูกค้าแล้วสั่งอาหารวันนี้คงได้กินพรุ่งนี้อ่ะพอตอพอตอพอตอแปลว่าอะไรพอตอพอตอแปลว่าอะไรไม่รู้ฉันจะบอกให้ลันลาลันลา
แปลว่าอะไรวะ
ห้องตุยไง สูตรนี้ทำตามกันไม่ได้พอใช้กลิ่นคาวและความเปรี้ยวจากรักแร้เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมะนาวแท้แพ้รักแร้เพชรฆาต
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่รักแร้ไม่ใช่คาด
ลุงสนับสนุนโดยส้มตำร้าน JA คำแรกยังโอเคคำต่อไปนี่เทเลเครื่องหมายสี่เหลี่ยม JA เททั้งจานขอต้อนรับสู่ช่วง JA ชวนชิมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถูกปากลำบากไต
น้ำลายแตกปะ
ใส่ชูรสเป็นกำขนาดนั้นไม่อร่อยกูแนะนำให้ซื้อกินเอาลุงเอครับ 200 บาทค่าเปิดดากวันนั้นลุงเอจ่ายยังครับ
ครับ น้องมันมาทวงครับเปิดดากเฮียอะไรเนี่ยครับ
รถ Honda City สีเทาสตาร์ทไม่ติดกลับบ้านไม่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรียนช่างยนต์แต่กูซ่อมไม่เป็นโวยด้วย
มึงก็นอนนั่นแหละไอ้เฮียมึงกลับบ้านไม่ได้ก็อย่ากลับ
ผมเพิ่งเปิดธุรกิจครับอยากให้ลุงเอเป็นลูกค้าคนแรกครับผมขายโลงศพครับ
เฮ้ย ธุรกิจอะไรวะ
สนับสนุนโดยปลากระป๋องตราซ้ำแม่ครัวจะมั่วก็ดีจะปี้ก็ได้สู่ความจังไรเด็กไทยทุกคน
จะมัวก็ดีจะปี้ก็ได้สามแม่ครัวน้องนะ
และนี่คือส้มตำที่แพงที่สุดในประเทศเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครกเดียวได้เป็นหมื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส้มตำทรชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสกปรกเป็นปกติ ขยี้ตาโชว์หน่อยครับวันนี้วันเกิดผมต้องทำนะลุง
น้องน้อง น้องขยี้ตาโชว์พ่อมึงเถอะไอ้ควาย
ลุงเอเป็นสตรีมเมอร์ที่เก่งและฟ้าประทานโทษเกิดมาทำคู่วยอะไร ลุงเอครับซอยผักแล้วอย่าลืมอีกซอยนะครับซอยซอยซอย
ครับ ซอยอะไรวะ ซอยอะไร
ซอยซอยนกพุ่มหลี
นกคุ้มลีบินข้ามไปเต้ยซุมโมกระไทยบอลนกตอกอีกตอกยิงยง
ลุงปอบมองโกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำแรกประทับใจคำต่อไปประทับส้วมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่มีกลิ่นบูดเพราะเป็นสูตรของเราลุงเอก็เหมือนพระจันทร์
ครับ ทำไมอ่ะ
ไม่เต็ม ลาบแซบยายนุชราคาเป็นมิตรรักชีวิตอย่าคิดชิมไก่ย่างโคตรเหนียวลาบเนื้อก็เคี้ยวติดฟันกูไปแดกข้าวจานที่7มาแล้วยังทำไม่เสร็จอีกหรอ
เอาเรื่องอ่ะ
ไอเฮียเอทำทรงใส่พริกเยอะที่ไหนได้ลูกชุบไอเวน
ลูกชุบพ่อมึงเถอะลูกชุบไอสัตว์
ใครหาให้ผมส่งเกพม่าคู่เหวยไซ56ไปบ้านสาวเท่ามีดุ้งนี้กด1
อ่ะอันนี้ให้ซูมใกล้ๆนะครับดู ถ้าวันหนึ่งลุงเอเรื่อง stream คนที่ดูลุงเอโตขึ้นมาเนี่ยลุงเอจะเปิดร้านอาหารมากินกันด้วยนะครับ
คนที่ท้ออย่าเพิ่งท้อนะดูลุงเอเป็นตัวอย่าง
ทำไมอ่ะ นี่ไง
ลุงพยายามชิงหมาเพื่อมาเกิดให้ได้
นี่ไงกว่าจะได้เกิดอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะน้อง
ตำที่อุบลสั่นถึงชลบุรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม JA รถจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำที่มือปวดที่โคยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝากพริกไว้ในกายเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมะละกอแมนสวัสดีค่ะจากทีมงานสารคดี
สวัสดีค่ะ
National Geographic ค่ะต้องการให้ลุงเอมาเป็นตัวหลัก
เฮ้ย
ตอนสำรวจชีวิตเกย์อุบลคำคมวันนี้โกรธคือบ้าหมาคือโบ้โง่คือมุง
หมาคือโบ้
ลุงเอครับแม่ผมใช้ไปหุงข้าวแต่ผมหุงข้าวไม่เป็นแม่เลยให้ไปเป็นพระเพราะมีบทสวดพาหุง
ทำไมอ่ะ ไปเป็นพระนะน้องจะได้พาหุงนะ
อย่าให้ลุงกินพริกเยอะเลยแชทเดี๋ยวจะตายโหงก่อน
เนี่ยกูว่าใกล้แล้วเนี่ยอย่าให้กูสำลักนะ
กินพริกแทนส้มตำเลยไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอตายเพราะพริกทำเป็นใส่พริกเยอะอันที่จริงใส่พริกปลอมเพื่อหลอกคนดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอการละครแว่นที่ดีต้องท็อปเจริญ
เจริญละมึงไอสัตว์
ลุงสมองมันกุ้งครับเคยไหมครับรถติดไฟแดงอาเอเอามีดปาดคอเพื่อเรียกร้องครามใจ
ครับ มึงไอสมองมันกุ้ง
เป็นทหารอยู่ชายแดนใต้เวลาเครียดเครียดมีลุงเอนี่แหละที่ช่วยให้สำเร็จความใคร่ได้
เฮ้ย น้อง
อร่อยปากลำบากตูด
กูว่างานนี้ลำบากด่ากูแน่ไอ้เหี้ยไม่ต้องกูว่ากูได้ยัดแน่ไม่ต้องยัดเลยสัตว์พุ่งพรวดออกมา
ลุงเองครับครางชื่อไอแบบเสียวๆหน่อยครับ
ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ย
เอาพริกทาร่องดากให้200
เก็บไปให้พ่อมึงใช้เถอะ200นะ
มองหาพ่อมุงหรอทำหน้ากวนตีนอีกเดี๋ยวกูตบฟันร่วง
เอามึงนักเลงจังวะไอ้เหี้ยนี่
นี้สินะที่มาของส้มตำพันล้าน ลุงเอโคอันนี้ไม่ทราบว่าที่ไม่กินสักทีเพราะรอจุดธูปก่อนหรอ
กูไม่ได้รอจุดธูปกูแดกอยู่ลูกอีเหี้ย
ติดหมอแล้วมาแก้บ่นนะครับ500เบิ่มเบิ่ม
เฮ้ยขอให้น้องติดหมอรักษากูด้วยนะตอนเนี้ย
ลุงเอคอแอบถ้าตุยเดี๋ยวผมกดไลค์ให้
ครับ
จากข้างบ้านเบาๆหน่อยเสียงดังกูดูหนังไม่รู้เรื่องถ้าไม่หยุดเดี๋ยวเรียกนิติมาคุย เอตำนรกส่งมาเกิด
มึงเลยตำนรกส่งมาเกิด
กินหมดจานรูทวารบานแน่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปอเต็กตึงใกล้ฉันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชิมคำเดียวเที่ยวสวรรค์ตำนานจริงแม่มตำตั้งแต่6 โมงยังไม่ได้กินไอเอผมเป็นยมทูตถ้าคุณตำแรงขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
ท่านยมบาลรำคาญถ้ามีครั้งต่อไปเราจะเอาท่านไปแล้วนะ
ขอโทษท่านยมทูตด้วยนะคะ
รสชาติอาจโดนใจแต่ไตอาจโดนตัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครกที่ลุงตำเคยอยู่ในโฮรัมผมมาก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอร่อยปากรำบักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไตมือสองใกล้ฉันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหุ่นพิการอาหารไม่ย่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชว์กลางเดียวตาสว่างที่โรงพยาบาลหัวพี่เหมือนลายกางเกงในเพื่อนผมเลย
ตัดนะครับ ไม่ใช่ครับมึงไปดูในอะไรเกงในเพื่อนได้ในน้อง
ส้มตำอร่อยแล้วไงเธอไปกับคนใหม่อยู่ดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโต๊ะพังก่อนกินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำทีระเบิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนักใจแทนผู้ปกครอง
เดี๋ยวนะ ไม่มีเวลาอกหักแล้วน้อง หนักใจที่ผู้ปกครองจริงตอนนี้กูโรงพยาบาลแน่
ลุงครับข้างบ้านผมตำอะไรไม่รู้เสียงดังผมเอาไฟเผาบ้านมันเลยดีไหมครับ
ครับ ใจเย็นน้องค่อยๆคุยกันก่อนนะครับมันอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยก็ได้
ลุงเอครับช่วยต้อนควายหน่อยครับมันไม่ยอมเข้าคอก
ครับ โม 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 โม
อยาก
โอ้ยใครฝัดโดเนทเนี่ย
ทั้งที่รู้ว่ามันเผ็ดใส่เยอะหาป้อมุงหรอ
ไลฟ์ทำอาหารสูตรยายถนอม มิตรกับนุช
โอ้
ต้อง
ต้อง
โห
ได้คืออะไร
ได้
โอ้โห
แต่ก่อนกินนะเอ
ไส้พุง
โอ้โห
คุยคุย
โอ้โห
เอตำนรกสมเกิดโดเครื่องหมาย
โอ้โห
ต่อคิวแดก
สี่เหลี่ยมเครื่องหมาย
โอ้
ตีนแล้วจนอิ่ม
สี่เหลี่ยมยัง
ยประสาทแดก
ยังไม่รวม
ตำไม่เสร็จแหม่ยื้อเวลารับยอด
โอ้ย โอ้ยเอาออกเถอะไอ้เหี้ย
ลุงปอกกระเทียมไว้ทำหัวพวยอะไรนี้สมตั้มหนากินจ้างเลยลุงหน่าทานหมากเลยดีต้อนรับเข้าสู่ร้านของเราอร่อยทุกจานบานปลายทุกคนอร่อยจริงๆพร้อมยิงคนท
โอ้ย จริงเหรอ
วันนี้เข้าค่ายลูกเสือร้องเพลงกันตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอฟันส้มอุ้ยหน่อแตดเป็นพืชนิดใดคะ
หน่อแต่อยู่ที่มึงนั่นแหละอีสัตว์เป็นพืชชนิดใดมาเดี๋ยวกูทำให้ดูนะกูจะเบื่อไอ้หน่อมึงขาดเลยอีเหี้ยมึงมาเลย
ลุงครับลุงว่าหนังโปญี่ปุ่นรัสเซียแอฟริกาลุงว่าชาติไหนร้องเสียงดังและเสียแอวที่สุด
กูว่าญี่ปุ่นนะเวอร์สุดไอ้เหี้ยยังไม่เดินแย่ร้องไปแล้วยังไม่ทันเราเข้าเลยไอ้เหี้ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอสัตว์กินเยอะเสียงหลงเลยขอน้ำหน่อย
อากิมินาอากิมินาไม่ได้อากิมินา ร้องเหมือนควายถูกเชือดอะ
เย้าใส่ชูรสแทบหมดซองไข่กรูมิงคงเจ๊งแล้วครับผมล่วงไม่ต้องโกนขนรูโบงก็คงโรยลา
ใช่ถ้ามึงไม่อยากใช้กับมึงแดกชูรสทั้งซองเลยน้อง
ที่มาของ JA เททั้งจานไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาจากรสชาติที่โอ่ยเกินจนต้องเททิ้งข้าวเหนียวไม่ต้องนะครับเพราะมันอยู่บนหน้าตาเอหมดแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจกแล้วจิ้ม ขอบคุณพี่เอที่ทำให้ผมมีความสุขในทุกวันพี่เป็นไอ้จ้อนของผมเลยเล็กสั้นแต่ขยันซอย
จริงเหรอ ไอดอลดีกว่าน้อง ไอไม่ใช่เป็นไอจอนนะครับเป็นไอดอลดีกว่านะฮะ
ลุงเอครับที่บ้านผมเวลารถน้ำมันรถหมดจะไม่ไปเติมที่ปั๊มแต่จะไปซื้อรถคันใหม่แทนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรวย
ครับ ไปที่ไหนอ่ะ โอ้ โห ไอ้เหี้ย
นี่คือสรุปครับอาหารจะทำเสร็จราว4 ทุ่มครับระหว่างนั้น action เผ็ดต่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรุ่งนี้บิดอีสัตว์
ไอ้จันพ่อมึงเถอะ
ตือ ดือดือนี่ประชาสัมพันธ์รถทะเบียนกค2568ช่วยมาขยับรถด้วยท่านจอดขวางทางเข้า
อะไรอ่ะ ช่วยขยับรถหน่อยนะครับรถใครจอดขวางขยับรถหน่อยนะครับ
เอาล่ะเมื่อเอขี้เกียจเล่นเกมเก็บยอดแต่ฟอร์ดก็ต้องผ่อนตำส้มตำแม่มเลย
กูซื้อสดอิ่มน้ำแล้วเนี่ย
อยากให้ลุงเอฟังอย่าไปจริงจังกับชีวิตมากนักทำส้มตำยังได้มะละกอตำเลย
ฟังอยู่ ทำไมอ่ะ โอ้โห
ลุงเอบอกแฟนผมให้ไปอาบน้ำหน่อยครับมันชื่ออีพลอย
อีพลอยไปอาบน้ำอีเปรี้ยวอีหมักหมมอีแตดเน่า
น่ากินค่ะไม่ใช่ส้มตำนะคะหมายถึงลุง ลุงเออาจีสติ้งลายเสือดาวคลุมหัวทำไมครับ
ไม่ใช่จีสติงคุมหัวค่ะอีสัตว์ทรงผมพี่ค่ะนะค่ะอีดอกนะ
น่ากินครับคนทำ
จริงเหรอ
ช่วงนี้เอหิวเงิน stream 3 วันแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอร้อนเงินวันนี้ทำเมนูส้มตำอะไรตำหัวพ่อมรึง
ทำหัวพ่อมึงดูนะคะถ้าอย่างนั้นนะ
ลุงเอครับถ้าส้มไม่ตำใครจะตำครับ
ครับ กูตำเองส้มไม่ตำกูตำเอง
ลุงเอครับผมว่ามันขาดอะไรไปหน่อยลุงถอยหมอนมาใส่หน่อยครับ
ตายเอง ขาดอะไร ถอยหมอนมาใส่ใหม่เฮ้ยถอยหมอนมาใส่ใหม่เฮ้ย มุกขี้อะไรเนี่ย
ลุงเอเป็นเกย์55
จ้ากูอยากเป็นเกย์จ้าทำไมอ่ะมึงอยากโดนยึดโบงไหมล่ะอีเหี้ยไหมล่ะอ๋อ
มุงก็กินสักทีเถอะบ่นอยู่นั่นแหละชาลง challenge คุยอะไรปัญญาอ่อน
มึงอะปัญญาอ่อนอีเหี้ย
ลุงเอขอคำคมส้มตำหน่อยครับไม่ถูกใจเลยเออาไปหนึ่งแป้
กูยังไม่ได้อาปากให้กูโดนตกกระบาลแล้ว
ทำงานไรเดอร์วันแรกเหนื่อยมากขอกำลังใจหน่อยครับลุง
สู้ๆนะครับน้อง
ผมต้องไปสู้ต่อแล้วครับแปลงร่าง กูขับรถข้ามอำเภอมา4 อำเภอไอลุงเวนนี่ยังไม่ได้สแต็กเลย
กูกินเลยควายมึงแหกตาดูกันเถอะ
ลุงเอครับข่าวด่วนข่าวสลดนางเงือกจมน้ำตุยครับ
ครับ เฮ้ย
เลี่ยถาดให้ดูหน่อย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 ลุงเอเห็นมะละกอไหมครับกัดเลยครับกัดเลยยาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนี้2,000ตุกติกตุกติกตุกติกผมหลอกฮิฮิฮิ
เห็นครับ
ไอ้ลุงเอทำแค่2 เมนูแมงตั้งแต่6 โมงเย็นไอหลากเพิ่งเสร็จเหลือจะเชื่อเลยจริงๆ
มึงเก่งเนี่ย ไม่มีใครเก่งเท่าแม่มึงหรอกไอ้เหี้ยทำ5 นาทีอะ
ลุงพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ลงในชุมชนว่าอยู่โรงพยาบาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบิดเสมอเมื่อเธอต้องการเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอร่อยปากลำบากกว่าวูดช่วงนี้เอหิวเงิน stream 3 วันแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอร้อนเงินวันนี้ทำเมนูส้มตำอะไร
กู stream 3 วันก็ผิด ไม่ stream ก็ผิด
ตำหัวพ่อมรึง
เกิดมาหายใจก็ผิดอีเหี้ย
คนทำเองยังเบรกไม่ได้แล้วยังจะเปิดร้านขายอาหารอีกยังไม่เปิดร้านก็เจ๊งซะแล้วลุงเอครับขอดูหลังหูหน่อยครับ
ครับ
สลดสตรีมเมอร์ชื่อดังสำลักพริกดับคา stream คาดว่าชื่อลุงอึ่งไข่รักเสมอนะครับจะอยู่ในใจตลอดไป
ขอบคุณมากครับ
RIP ลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซ้อมไว้ก่อนกูว่าไม่นานได้ใช้จุ๊บจุ๊บ
น้องจุ๊บจุ๊บพ่อมึงเถอะซ้อมเหี้ยอะไร
เอลองคิดเชิงทดแทนคุณส้มตำถาดนี้ถ้าพ่อแม่เราที่นั่งแทเสาบ้านแดกอยู่ได้กินจะดีแค่ไหนนะ
น้องน้องน้องพ่อแม่กูไม่ใช่ปวกไอ้เหี้ยมา
มีสาระมาฝากครับน้ำยาโลเอ่งจานสามารถล้างกระทะล้างหม้อได้ครับ
ครับ แม่มึงรู้ยังอ่ะ
ผมอยากรู้ส้มตำต้องใช้ส้มอะไรตำส้มเขียวหวานหรือส้มเช้ง
ส้มตีน ส้มตีนกูเนี่ย
ที่กล้องไม่ขยายให้เต็มมิทราบว่าจะเว้นที่ไว้ขุดศพพ่อกับแม่เมืองหรือเปล่าคะ
ไว้อาจจะเป็นพ่อมึงก็ได้นะอีดอก
อีดอกธง เอนี่ปีเตอร์เซบาสนะเด้ามะละกอให้ดูหน่อยขอแบบแรงๆ
กูต้องเชื่อมึงใช่ไหมไหนปีเตอร์เซบาสปีเตอร์เซบาสไหนไอ้เหี้ยอยู่บ้านแม่เรียกบักเสี่ยวกูจะรั่วปีเตอร์เซบาส
ทำเป็นแกล้งเผ็ดนะเอการละครชิปหายเห็นนะใส่ลูกชุบพริกปลอมไอเวน
มึงมาแดกเธอพริกขนาดนี้แกล้งให้กูดูหน่อย มึงมาแกล้งให้กูดูหน่อยพริกขนาดนี้
รู้ว่ามันเผ็ดจะใส่พริกเยอะทำไม่เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโชโง่
พวกมึงให้กูใส่กูไม่ถ้ากูใส่กูกินแค่2 เม็ด
นี่หมอเสมนัดไปตัดไหมแผลผ่าตัดผมควรพกถุงยางไปไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้มือ
มึงพกไปทำเหี้ยอะไรน้องไปตัดไหมมึงกลัวแบบ
จบส้มตำแล้วเอามาปาดร่างดาร์กหน่อยครับ
มึงนั่งรถอยู่เนี่ย มึงกลัวมึงนั่งรถระหว่างทางไปพ่อมึงขับไปเนี่ยมึงต้องคุมถุงกลัวทำไมเวลาพ่อมึงตกลูกระนาดแล้วเสียวจนแตกเลยอีควาย
ผมโดครั้งแรกครับเปิดเข้ามาคิดว่าป้าข้างบ้านมาไลฟ์สดกินส้มตำ
ฮ่า มึงกลัวมึงตอนมึงขับลูกระนาดเนี่ยมึงเสียวมึงแตกแล้วตอนลงลูกระนาดตึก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 
ลุงเอครับกินส้มตำอันตรายนะคะดอกจันดอกจันถ้ากินเริ่มงูจงอางเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แล้วมึงอ่อนไหวขนาดแตกกลางทางเลยไงมึงต้องเตรียมถุงไปลุย
มีเวลาทั้งวันเพื่อนบ้านคงสาบตำคู่เหวยไรตอนนี้ลูกของบักนิโอเม สตรีมเมอร์หนึ่งเดียวในไทยนั่งเล่นเกมคนดูไม่ถึงหมื่นนั่งกินข้าวคนดูหมื่นกว่ากูจะบ้าคนไทยเอไม่ได้ตำซื้อแล้วเทใส่ครกไว้แล้วหลอกลวงคนดู
หลอกลวงเฮียอะไรกูทำทุกขั้นตอนในไลฟ์ได้ว่า11 Super Chat
น้องๆพรุ่งนี้ลุงขออนุญาตบิดนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรุ่งนี้พี่ต้องนั่งแช่ในส้วมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโถส้วมลุกเป็นไฟ
เฮ้ยแต่อร่อย แต่อร่อย
วีวอวีวอวีวออวายอวีวออสันพากรมาแล้วครับหลานยายหนอมอยู่ไหม รู้หรือไม่คนเราไม่สามารถนำมือทั้งสองข้างมาถูแล้วละเลงบนใบหน้าได้
เนี่ย
ครับผมเก่งมากเลยสังคมอยู่มีรูปส้มตำอยู่พอดีกิ๊กกี่ไม่ละส้มตำแสบเสืออะไรตำรวจไม่ชอบลาซาด้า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 เฉลยเสือจากลัวผมผิดไหมครับ
เสืออะไรวะ คุยเดี๋ยวน้อง น้องกูล้างหน้าก่อนไอ้สัส
ไลฟ์นี้สนับสนุนโดยตำถาดลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกินหมดถาดญาติหมดห่วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตายไม่ต้องชันสูตรมันเป็นสูตรของทางร้านกิน7คำสวดอภิธรรม7คืนเร็กทันทีคารี่ทันควันสนับสนุนโดยส้มตำลุงเอกินเสร็จแสบดากไม่ใช่เพราะเผ็ดมากแต่ดากคนกินโดนพ่อค้าเอา ลุงเอครับผมเดินไปร้านส้มตำผมสั่งตำป่าทำไมเขาพาผมไปตำที่ป่าหรอครับเพื่อนคู่คิดมิตรคู่นุชหน้าเหมือนฟันคุดคือเอมีสปอนเซอร์เป็นไก่กูมิ่งแต่บอกกินไก่ทอดอร่อยสุดถอนได้ถอนฝากถึงน้องฟ้านะครับรับงานพี่เถอะพี่ไม่ไหวแล้ว
อีฟ้ามึงรับงานแต่อีดอก
ลุงเอ๋ยย่ากินจนหมดนะคะหนูว่าแดกหมดนี่ได้ไป meeting กับฮกลกซิ่วแน่เลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นห่วง
น้องมันให้กู meeting ฮอกลูกซิ่วน้อง
ลุงเอกระเพาะบอกไม่ไหวแล้วแสบมากร้อนมากส่งคำเตือนหาดากพรุ่งนี้เมืองไม่รอดแน่ กินเยอะๆนะครับเดี๋ยวก็อยู่กินอะไรแบบนี้ได้ไม่นานแล้วครับ
กูจะไปเฝ้าพระอินทร์แล้วน้อง
นี้สอบสัมภาษณ์เข้ามหาลัยอยากขอดูจูดี้ลุงเอเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ
เอาไอ้สัตว์ดูจะกูนี่ ดูไอ้สัตว์
พีเอเขาหนูไม่ไหวแล้ว
คอยดูแต่ วันวันนะลุยดอก
หาเฮ็ดไปทั่วทีบนอพ่อเท่า คนดูหมื่นคนไม่มีอะไรทำกันใช่ไหมคะถึงมาดูเสือดาวกินส้มตำกูว่าเป็นอย่างที่โดนั้นบอกเดี๋ยวก็ลงชุมชนเข้าโรงพยาบาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อชื่อมิตรพอแอดมิดไม่ต้องลุงเอครับฝากบอกคนชื่อจิมมี่ให้เลิกอ้วนได้แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากไวเปอร์
ครับ แล้วอ้วนหนักหัวพ่อมึงเหรอฮะ
ลุงครับสาระสนับสนุนเก้าอี้ได้ทางไหนบ้างครับเวลาลุงขึ้นไปผมสงสารเก้าอี
เฮ้ย จริงเหรอ้
วัด นี่ผู้จัดการน้องโยชินะคะน้องโยชิฝากถามว่าใส่พริกในส้มตำกี่เม็ด
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
น้องกลัวแสบหำ
พี่กับส้มตำอะไรเผ็ดกว่ากัน
ลุงเอครับผมให้ 500เลยเอาคางคีบส้มตำให้ดูหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเหลือง อร่อยไหมฮะทรงนี้ส้วมตั้น
เพลงไม่ดังกูดังเองก็ได้ ดาวเทียที่อุโนโตเต
วันนี้หนูเพิ่งได้ข่าวว่าเพื่อนเสียเมื่อเช้าหนูขอกำลังใจให้เพื่อนๆในห้องหน่อยค่ะ
ซาริกาดาอเมริกาอเมริกา อุโนโตเต วันซัมเดย์วันซัมอเมริกาเอสเดบอมเดเอสเดบอมเอเวไอเอไอ
ลุงเอครับบอกรักแก้มใส่ให้หน่อยครับ
อูเดกเดตาดิกเดซิวะอาดิกเดวะเซอุโนโตเตเตเต
ผมเสียมารยาทไหมครับที่แอบเล่นมือถือแฟนแต่ดันไปเห็นคลิปแฟนโดน 2-1 จากรุ่นน้องมหาลัย
เพลงไม่ดังกูเต้นเองกูร้องเองเต้นเองเจ็บโนโตเตโซเดมาคอม
สวัสดีครับตาแก่ๆจะลงโรงทำไมยังเป็นเกย์แก่
โซเดมาคอมเดมาคอมซีดีบอม โซเดมาคอมดีคอมเด็ดส้มโซเดมาคอมเมมาบอมเด็ดคอม
ผมก็ชอบอาหารอีสานครับลุงยิ่งหอยสาวอีสานขาวขาวอูมอูมยิ่งชอบเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลียหมดไม่สนลูดใคร
โซเดมาคอม โซเดมาคอม โซเดมาคอมเดมาคอมดับบอมเอาไป3 4โซเดมาคอมโอ้
ลุงเอครับลุงเคยคิดไหมครับตอนตายตอนวิญญาณออกจะทรมานขนาดไหน
โซเรมาก้อมเบ้า โซเรมาก้อมเบ้า เรมาก้อม
ลุงเอตอนนั่งคลีเคยก้มไปดูผลงานตัวเองไหมครับว่าเป็นก้อนหรือเหลวเหลว
เคยใครเคยทำบอกมาไอสัตว์ก้มดูผลงานตัวเอง
ลุงเอครับ วันนี้เป็นนัก Hello Lung-A I really want to go abroad. I really like it. I love you always.
แปลว่าอะไรอ่ะ
I really want to hug Uncle A จากประเทศไทยนะครับ
แปลว่าอะไร อ่ะ มึงจะพิมพ์อังกฤษหาพ่อมึงเหรอ
เป็นกำลังใจให้ลุงครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรรมที่ดีคือกรรมดอชักว้าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอดูดากหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ 100ครับ ได้ครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอดูดากหน่อยครับ